สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะ เมื่อนี้กะมีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องคือเก่าเนาะจ้ะเป็นแนวทางฮานอยมัดรวมสีนอยงวดประจำวันที่สามเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะจ้ะเนาะ เราก็จะมาเบิ่งผลของวันที่สองเนาะจ้ะผลของวันที่สอง เฉพาะกิจเฉพาะกิจเก้าหกสี่ เก้าหกสี่กับบ่มีเนาะจ้ะเนาะหลุด เข้ากำลังวันหกเนาะจ้ะ แปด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 กับเขาตัวเด่นเนาะจ้ะ เด่นแปดรูดวิ่งแปด ตัวเจาะกับมาเนาะจ้ะเนาะมาตรงๆเนาะ พิเศษเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สองเขาเด่นสองเนาะจ้ะฟันสองรูดวิ่งสอง เขาตัวกลับเนาะสองศูนย์ ตัวเจาะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดก็มีแต่ในกำลังวันเนาะจ้ะส่วนตัวเจาะห้าบ่มาเนาะก็ลดไป ปกติสี่สองสี่ ก็เข้าตัวเจาะห้าตรงๆเนาะจ้ะสองสี่ สองสี่เข่าเด่นสองฟันสองรูดวิ่งสอง สองสี่ แปดสอง แปดสองเฮาก็เข้า ตัวกลับเนาะจ้ะสองแปด แปดสองสองแปดเนาะ เขาทั้งรูดวิ่งเลยเนาะจ้ะแปดตัวเด่นตัวฟันมาหมดเนาะจ้ะแปดสองน้อยปกติ วี ไอ พี สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่งกับบ่มีเนาะจ้ะ หลุดเนาะ เขาแต่เลขกำลังวันเนาะจ้ะหนึ่ง หกแปด หกแปดกับเขาแต่รูดวิ่งเนาะจ้ะรูดวิ่งแปดเด่นแปดเนาะตัวจอห้าบ่มาเนาะจ้ะถ้ามีแปดหกก็จะได้เป็นตัวกลับเนาะจ้ะ สรุปกระลุดเนาะจ้ะ สรุปกับเขาเด่นสองสองแปดฟันสองรูดวิ่งแปดสองเนาะจ้ะส่วนในตารางวันมีหนึ่งมีหกมีเจ็ดเนาะจ้ะ ส่วนตัวเจาะเฮากับมาสองศูนย์สองศูนย์ตัวกลับเนาะแล้วก็สองสี่ตรงแปดแปดตรงๆเนาะจ้ะ เข้า สองน้อยสามน้อยเนาะจ้ะเข้าสามน้อยเฉพาะกิจแปดแปดพิเศษศูนย์สองปกติสองสี่กับแปดสองเนาะจ้ะเขาสามน้อยเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดนำไปรูดไปวิ่งได้เบิดเลยเนาะจ้ะ มาหมดทั้งสี่น้อยเนาะจ้ะถ้าผู้ใดนำไปรูดไปวิ่งเนาะเพราะว่าแอดให้แปดสองรูดวิ่งเนาะจ้ะ น้อยแรกกะ รูดวิ่งแปดเนาะน้อยพิเศษกะรูดวิ่งสอง น้อยปกติกะสองกับแปดเนาะจ้ะ วี ไอ พี วี ไอ พี ก็มาแปดเนาะจ้ะเนาะถ้าผู้ใดนำไปรูดไปวิ่งซ้ายรูดวัดไอวิ่งเนาะจ้ะมาเหมือนทั้งสี่น้อยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราไปตามต่อของวันที่สามเนาะจ้ะก็ยินดีกับผู้โชคดีเนาะจ้ะก่อนที่จะไปรับชมของวันที่สามก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะจ๊ะ ของวันที่ วันที่สาม วันที่สามแอดก็จะให้เป็นเด่นที่ เจ็ดหนึ่ง แปดหก ฮานอย มารวมสี่นอย นี่ เลขกำลังวันเนาะจ้ะแอดว่าผิดแอดว่าเป็นตัวเด่นบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะเป็นเลขกำลังวันเนาะส่วนตัวเด่นที่แอดสิให้เนาะจ้ะ แอดจะให้ศูนย์กับเก้าเนาะ ฟันศูนย์ รูดวิ่งเก้ากับศูนย์นะจ๊ะ ส่วนตัวเจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก สองตัวไปกลับทุกครั้งทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะ รอบวันที่สองก็ถือว่ามามาเต็มเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งลุ้นกันเนาะรอบนี้ว่าจะเป็นจังไดเนาะจ้ะ ก็ขอให้มาคือเก่าเนาะจ้ะ ตัวแอดเน้นให้เนาะจ้ะเนาะถ้ามักถ้าชอบคือกันก็จดไว้แคปไว้จ้ะบ่มักก็ผ่านเนาะจ้ะแนวทางมีเขามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้ก็มาจับตัวเด่นใส่กับตารางวันก็ได้หรือว่าจะนำตารางวันไปรูดไปวิ่งเนาะจ้ะได้คือกันเนาะจ้ะมาคือกันเนาะก็พิจารณาเอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เนาะจ้ะให้ช่องแอลใน ชาแนลเนาะจ้ะช่องน้อยๆช่องนี้เนาะจ้ะเป็นกำลังใจให้กันไปตลอดเนาะจ้ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าสวัสดีค่ะ